สวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำ ผู้ติดตามช่อง YouTube หมอลำต่อโชค Official ครับพี่น้อง รายการหมอลำกระจายข่าวนะครับพี่น้องมื้อนี้มารอบดึกนะครับเป็นข่าวด่วนนะครับพี่น้องข่าวด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยก็ว่าได้นะครับผมสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนสุดวงใจเด้อนะครับพี่น้องมื้อนี้เอาข่าวมากระจายนะครับพี่น้อง ไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับพี่น้องด่วนๆเลยครับล่าสุดเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วครับของวันนี้วันที่สิบเอ็ด มกราคมพุทธศักราช เอ้ยไม่ใช่สิบเอ็ดมกราสิบเอ็ดกุมภาพันธ์พี่น้องครับสิบเอ็ดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับมื้อนี้นะครับขณะนี้ก็เวลาห้าทุ่มสองชั่วโมงที่แล้วกะ ประมาณสามทุ่มประมาณสามทุ่มนะครับผมเวลาโดยประมาณสามทุ่มนะครับผมไดมอนด์ฤทธิไกรพี่น้องครับโดย Facebook ส่วนตัวของไดมอนด์นะพี่น้อง ออกมาโพสต์นะพี่น้องถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆนะครับต้องขอโทษ พ่อพ่อแม่แม่ พี่พี่ๆแฟนคลับ ทุกคนด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ไปเจอกันเลยด้วยอาการหอบหืดกำเริบค่อนข้างรุนแรง กับอาการป่วยที่ไม่หายสักทีขออนุญาตพักฟื้นร่างกายตัวเองก่อนนะครับจะรีบหาย จะรีบกลับไปสร้างรอยยิ้ม ให้ทุกคนนะครับนะครับพี่น้อง สรุปว่ามื้อนี้นะครับแจ้งข่าวด่วนก็คือว่าไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับหมอลำเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรพี่น้องครับ ได้แอดมิดโรงพยาบาลอีกแล้วครับพี่น้องครับด้วยอาการที่อาการเก่าที่ยังบ่หายดีแล้วก็รีบกลับไปทำงานเนาะพี่น้องเนาะด้วยการพักผ่อนด้วยการรักษาที่ที่ยังบ่หายดีนะพี่น้องแล้วแล้วต้องกลับไปเจอกับ ปัญหาเดิม อ่าบ่ว่าจะเป็นมลภาวะหรือการพักผ่อนนะครับก็เลยเฮ็ดให้โรคกำเริบได้ไวเนื่องจากสุขภาพบ่ทันหายดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะพี่น้องกะ โดยทาง Facebook ไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับพี่น้องก็ได้ออกมาโพสต์นะครับขอโทษขออภัยพี่ๆแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ที่บ่ได้ขึ้นทำการแสดงในมื้อนี้นะครับก็คือไดมอนด์ก็ได้ลาเด้อพี่น้องลาพักฟื้นจากของนะครับผม ด้วยอาการหอบหืดขั้นรุนแรงนะครับแล้วก็อาการป่วย ที่เคยเป็นที่ไม่หายขาดสักที ขออนุญาตพักฟื้นร่างกายก่อนนะครับหายจะรีบกลับไปนะครับโดยทางไดมอนด์กะนะครับเป็นรูปนี้เลยพี่น้องเห็นบ่ นอนแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาล นะครับ แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับพี่น้อง โดยทางเพจหมอลำเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรก็ออกมาโพสต์นะครับส่งกำลังใจนะครับให้ไดมอนด์ฤทธิไกรแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ของไดมอนด์บ่ว่าจะเป็นแม่แม่พี่พี่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ไดมอนด์แฟนคลับเสียงอีสานนะครับแฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศแฟนคลับหมอลำกับเป็นห่วงนะครับส่งแห่ส่งกำลังใจให้ไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับผมตอนนี้นะครับไดมอนด์ฤทธิไกรก็ได้เข้ารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์นะครับพี่น้อง โดยมีแคปชั่นว่าขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับนี่นะครับใส่ทอใส่อีหยังนะครับพี่น้อง ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วก็ได้ถึงมือหมอแล้วนะครับสำหรับไดมอนด์อันนี้คือข่าวด่วนข่าวใหม่เลยรอบสองนะครับพี่น้องอาการเก่ายังไม่หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับกะตอนนี้ก็ถึงมือหมอแล้วนะครับสำหรับไดมอนด์ฤทธิไกรก็ถือว่าเป็นเซียวเซียวฮักเด้พี่น้องนะครับต่อโชคกับไดมอนด์ก็เป็นเซียวเป็นเพื่อนกัน เคยร่วมงานกันมานะครับพี่น้องกะเป็นห่วงนะครับห่วงใยเห็นข่าวเห็นโพสต์ทางเฟซแล้วก็เป็นห่วงมาอัดคลิปส่งกำลังแรงใจ แจ้งข่าวพี่ข่าวน้องนะครับว่าไดมอนด์ฤทธิไกรเฮาแอดมิดเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วนะครับด้วยโรคอาการเก่าที่ที่กำเริบที่ยังไม่หายขาด แล้วก็รีบกลับไปทำงานเนาะพี่น้องก็เฮ็ดให้อาการกำเริบได้โอ้ด้วยหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้องหมอลำทุกมื้อนี้สิ่งที่ต้องเจอฝุ่นหน้าเวทีครับต่อโชคเองก็เจอต่อโชคก็ไม่สบายนะครับ แต่ว่าก็ไปรักษาเจ้าของก็หายไวบ่ได้บ่ได้มีโรคประจำตัวเป็นหอบเป็นหยังคือเพิ่นเนาะพี่น้องก็เลยหายไวฝุ่นหน้าเวทีควันบุหรี่ต่างๆครับการพักผ่อนนะครับสิ่งที่หมอลำต้องเจอกะฝากความห่วงใยถึงพี่น้องนะครับศิลปินหมอลำศิลปินแดนเซอร์ศิลปินอาจารย์นักดนตรีหมอลำทุกๆชีวิต ทุกๆแผนกทุกๆตำแหน่งให้ใส่ใจดูแลสุขภาพนะครับกันหลายๆเด้อให้ฮักให้ดูแลสุขภาพเจ้าของให้เบิ่งแยงเจ้าของนะครับเราจะได้อยู่กับแฟนคลับแฟนเพลงได้โดนๆบ่ว่าจะเป็นคุณภาพเสียงหรือร่างกายเฮานะครับก็ให้เบิ่งแยงเจ้าของนะครับพี่น้องก็ส่งกำลังใจไปทางไดมอนด์ฤทธิไกรเด้อนะครับขอให้หายไวๆเนาะรักษาร่างกายฟื้นฟูร่างกายเจ้าของให้เต็มร้อยก่อน แล้วค่อยกลับมามอบความสุขมอบรอยยิ้มให้แฟนคลับแฟนเพลงก็ได้เนาะผมเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี หรือทางผู้บริหารแม่นกน้อยอุไรพรเพิ่นเข้าใจ แล้วก็เห็นใจอย่างแน่นอนเนาะสำหรับสุขภาพที่เราก็ต้องรักษาตัวเองก่อนแล้วค่อยๆกลับมาทำงานขอให้หายไวๆนะครับขอให้หายไวๆส่งกำลังใจเด้อไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีสำนีพี่น้องครับมาแจ้งข่าวแจ้งข่าวนะครับตอนนี้ไดมอนด์ก็ถึงมือหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ส่งกำลังใจรอติดตามต่อไปครับพี่น้อง อาการก็คงจะอัปเดตทาง Facebook ส่วนตัวของไดมอนด์ฤทธิไกรหรือจะเป็นแฟนเพจของหมอลำเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรหรือเพจของไดมอนด์ฤทธิไกรเองนะครับพี่น้องกะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์หมอลำกระจายข่าวหมอลำต่อโชค Official ด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ หายไวๆนะครับ